สวัสดีค่ะอจดอาจารย์เดียเล่าเรื่องสุขภาพค่ะ หลังจากที่โอ้โหห่างหายกันไปนานต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการไปให้ข้อมูลเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะมีเรื่องราวอัปเดตกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่กำลังทานยาสมุนไพรจีนอยู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆยาสมุนไพรเนาะมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราทานจากแหล่งที่นะคะเขามีการผลิตที่ได้รับมาตรฐานนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะ ที่อยากจะบอกและก็แนะนำทุกๆท่านค่ะ นั่นก็คือช่วงเวลาที่การที่กินยาสมุนไพรจีนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงของแสลง อย่างเช่นเวลาที่เรากินยาฤทธิ์เย็นค่ะนะคะ ถ้ากินยาฤทธิ์เย็นเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงว่าจะเป็นน้ำเย็นของทอดของมันหรือว่าของรสจัดค่ะนะคะ ของพวกนี้มันก็จะเป็นของแสลงสำหรับยาฤทธิ์เย็นนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงเวลาที่เราทาน ยาฤทธิ์อุ่นร้อน หรือว่ายาฤทธิ์ร้อนเนี่ยนะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หัวไชเท้าว่าหน่อไม้ค่ะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าทานของแสลงเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ อย่างที่แจ้งไปเนาะนะคะ มันก็คือจะเป็นการทำลายสรรพคุณของตัวยาค่ะนะคะ ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วย ฟังจบแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับอจดอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ